สวัสดีค่ะยูฮูกลับมาพบกับนิวอีกเช่นเคยนะคะ ใน AVA GAME นั่นเองนะคะ วันนี้นิวก็อยู่ในเกม Roblox นะคะครั้งนี้นิวจะมาทำการสร้างโรงงานผลิตพิซซ่านั่นเองยูฮูโอเค ไม่รอช้านะ เดี๋ยวช้าเดี๋ยวเราไปทำการผลิตโรงงานกันดีกว่านะ โอเคครับพี่นิวนิวผลิตโรงงานพิซซ่านะครับ โอเคค่ะวันนี้การผลิตโรงงานพิซซ่ากันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ให้เราเนี่ยโอ้โหจะเห็นว่าเดี๋ยวขอขยาย map ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ว่ามันมีกี่โรงงานเนี่ย โอ้มีด้วยกัน 4 โรงงานนั่นเองนะคะ ก็จะมี Red Pizza Green Pizza Blue Pizza แล้วก็ Purple Pizza นั่นเอง ตอนนี้นะคะนิวอยู่ใน map ไม่ใน map สิ อยู่ในโรงงานของ Green Pizza นะคะ ก็คือทุกคนเนี่ยก็ต้องมาทำการสร้างโรงงานผลิตพิซซ่ากันนะคะ เพื่อเป็นเจ้าของกิจการโรงงานพิซซ่านั่นเองยูฮูโอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เรานี่นะคะ ชาจูเครมเข้าไปเคลมนะคะ ไปเคลมโรงงานตัวนี้ของเรานั่นเอง หรือว่าไปเคลมเพื่อเป็นเจ้าของโรงงานนะคะว่าจะเห็นว่าตรงนี้มีไฟแวบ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 คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวขอเดินเข้าไปดูหน่อย เอ๊ะ มันก็ไม่มีอะไรนี่นา แล้วมันจะมีเพื่อ <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้นะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำการผลิตโรงงานกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้นะคะเรามีตังค์อยู่10 ดอลนะคะ ขั้นแรกมันให้เรามาก็ อันนี้มันฟรีนะ เราก็ปุ๊บเข้าไปนี่ โอ้โห ตอนนี้นะคะเราก็ได้สายพานโรงงานมาแล้ว เป็นสายพานผลิตเครื่องจักรหรือว่าผลิต วัสดุอุปกรณ์นั่นเองนะคะ เอ๊ะรู้สึกว่าอันนี้ก็ฟรีนะ เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ ปุ๊บ ฟรีหรือเปล่า อ๋อนี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้เครื่องจักรอันนึงมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้นิวไปยืมบนแท่นนั้นมาโอเค แล้วก็ได้เครื่องจักรตัวนี้มานะคะ เอ๊ะ มันน่าจะเป็นตัวคล้ายๆที่อบพิซซ่าหรือเปล่านะ มันเหมือนเตาถ่านนะ เข้าไปข้างในตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นเหมือนนี่ค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะมีเหมือนลักษณะแป้งพิซซ่าออกมานั่นเอง เป็นแป้งพิซซ่ากลมๆนะ ตรงนี้หูกลิ้ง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 ออกมาเลย โอเค ก็จะมาดูตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะเงินเราก็จะขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ เห็นไหม นี่ ตอนนี้เราก็มีเครื่องจักรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอแค่ว่ารอเอาตังค์ตรงนี้มาผลิตเครื่องจักรเพิ่มนั่นเองโอเค โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มีอยู่ประมาณ200กว่าเหรียญแล้วนะคะ เดี๋ยวดูขอปุ๊บไปเอาตังค์ก่อนนะ แล้วก็ตรงนี้มันใช้ประมาณ200เหรียญ เหยียบเข้าไปเลย อุ้ยนี่ค่ะ อุ้ยเราได้เครื่องนวดแป้งมาแล้วอันนึงตรงนี้นะคะ เป็นลักษณะอุ้ยนี่ค่ะ จากอันที่เป็นแป้งกลมๆตรงนี้นะคะ มันก็กลายมาเป็นแป้งแบนๆตรงนี้ เดี๋ยวขอดูใกล้ๆนะ นี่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 เป็นแป้งแบนๆออกมาเห็นไหมโอ้โห เท่มากนะคะ จับมากโรงงานนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปสู่เตาอบของเรานะคะ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนว่าแป้งเข้าไปอบเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่าขอบๆมันเกรียมๆนิดนึง แล้วก็ลงไปในนี้ <laughs> ไม่รู้ลงไปในไหน โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไป เอาตังค์กันอีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะ เราก็จะได้มานี่ค่ะ ตังค์ก็จะเพิ่มขึ้นไวขึ้นนั่นเอง ตอนนี้เราก็แค่ต้องสะสมตังค์ให้มันครบก่อนนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตังค์มาเป็น700แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราซื้ออะไรได้บ้างอีกนะคะ อุ๊ย ตรงนี้ได้อยู่ มันมี600ปุ๊บ ได้อะไรมาเนี่ย ขอดูหน่อยนะคะ มันคืออะไร อุ้ย มันคือ หน้าพิซซ่านั่นเองนะคะ ออกมาเป็นซอสมะเขือเทศเลยเห็นไหมตรงนี้ อ๋อ เป็นเครื่องใส่ซอสนั่นเองนะคะ มันก็จะไล่มานะคะ ก็จะเป็นที่ เป็นแป้งออกมา แล้วก็จะนวดแป้งเป็นแบนๆอย่างนี้นะคะ อ้าว แป้งหายไปไหน <laughs> พิซซ่าหาย พิซซ่าไม่มี คืออะไร เนี่ย แล้วก็จะออกมาเป็นทาซอสแดงๆ แล้วก็เอาไปอบนั่นเองนะคะ นี่เป็นตามขั้นตอนเลย แต่ว่าตอนนี้พิซซ่าเราหายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ นิวก็มีตังค์อยู่ประมาณ1,000แล้ว เดี๋ยวไปดูอันอื่นที่เราจะสามารถซื้อได้กันต่อเลย ตอนนี้รอตังค์ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้มีตังค์อยู่1,500แล้วนะคะ เราก็เดี๋ยวนิวมาดูตรงนี้นะคะ ไปทำเครื่องจักรอีกอันนึงกันเลยดีกว่านะ มันคือมอสซาเรลล่าชีสนั่นเองนะคะ โอเค เอาเลยปุ๊บ ดูซิว่ามันจะเป็นอะไร นี่ค่ะ เราก็ได้มาแล้วนะคะ เครื่องจักรของมอสซาเรลล่าชีสนั่นเองตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นชีสออกมานั่นเอง แต่ว่าตอนนี้พิซซ่าเราหายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวต้องขอไปเอาตังค์ก่อนละกันนะ เผื่อพิซซ่าจะออกมา เดี๋ยวเราสักแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้เครื่องจักรเราหยุดทำงานไปเฉยๆเลยอะดูดิ ก้อนแป้งออกมาอยู่ข้างนอกเฉยเลย ดูสิเหมียวชัก พี่นิวทำไมก้อนแป้งมันออกมาอยู่ข้างนอกอย่างนั้นล่ะฮะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเหมียวชัก เราจะเก็บเข้าไปยังไงล่ะเนี่ย แล้วตอนนี้เครื่องจักรเราหยุดทำงานไปเฉยเลยอะเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้ my god เฮ้ย ดูสิคะ ตอนนี้นะคะ ก้อนแป้งของเราไปอยู่บนเครื่องจักรนะ ตอนนี้ เอ๊ะ อะไรมันกระเด็นกระดอนมันเอ๋อเหลออะไรขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวรอให้เครื่องจักรทำงานสักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เครื่องจักรของเราทำงานแล้ว โอ้โห ดูดิ แป้งออกมานี่ค่ะ เป็นซอสมะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็โปะโดยมอสซาเรลล่าชีสนะ นี่ทำเป็นขั้นตอนเลย ตอนนี้เครื่องจักรที่ทำพิซซ่าเราก็ครบแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอ c เซสซอรี่อย่างอื่นนะคะ ดูดิคะ นี่ ออกมาเต็มเลย นะตอนนี้พิซซ่าเราก็มีชีสเรียบร้อยแล้ว โอเค โอเคค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวนิวขอไปเอาตังค์เพิ่มก่อนนะคะ ตอนนี้มีอยู่ 1,160 เหรียญเดี๋ยวเรามาซื้อนี่เลยค่ะ Buy Front Wall นะคะ น่าจะเป็นกำแพงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราดูปุ๊บ นี่ค่ะ นี่ก็ได้กำแพงของโรงงานขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นประตูโรงงานนั่นเอง ตรงนี้ โอ้โห โรงงานแบบว่าประตูอลังการมากนะคะ เดี๋ยวขอออกไปดูข้างนอกหน่อยละกัน ตรงนี้นะคะ นี่คือประตูโรงงานของเรานะ เข้ามาแล้วดูยิ่งใหญ่อลังการมากเลยโอ้พี่นิวคะดูยิ่งใหญ่อลังการมากเลยโอ้เหมียวชาร์กชอบมากๆเลย นี่เป็นไงล่ะโรงงานพิซซ่าของเรา ตอนนี้เรากำลังจะได้เป็นเจ้าของโรงงานแล้วนะเหมียวชาร์กโอ้เหมียวชาร์กชอบฮะ จะได้มีพิซซ่ากินฟรีตลอดปีเย้ใครบอกล่ะ ฉันน่ะต้องให้เธอมาเป็นลูกมือในการทำพิซซ่านะรู้เปล่า ตอนนี้นะคะ นิวก็ได้ตังค์มาเพิ่มอีกแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการสร้างตรงนี้กันเลยดีกว่า ปึ๊บ มันคืออะไร อ๋อ มันคือประตูเลเซอร์นั่นเองนะคะ ดูสิคะ โอ้โห ประตูเลเซอร์แบบว่าอลังการมากนะคะ มีขึ้นมีลงด้วย เท่มากๆเลย เย้โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ นิวก็จะมาทำการสร้างเครื่องจักรกันต่อเลยดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวไปตั้งก่อนนะคะ ปึ๊บ ตรงนี้เราสามารถซื้อได้แล้ว ปึ๊บ มันคืออะไร โอ้ มันคือกำแพงอีกด้านหนึ่งนั่นเองนะคะ ตรงนี้ โอ้โห สุดยอด กำแพงทำไมมันสูงมากขนาดนี้ กำแพงคือสูงมากจริงๆนะคะ ดูดิคะ ไม่มีใครสามารถแบบเข้ามาได้เลยอะแต่ว่าเราต้องปิดให้รอบทิศนะ ตอนนี้เรามีกำแพงประมาณ3ทิศเอง แต่ว่าด้านหลังยังไม่มีเลย โอเค เดี๋ยวเราต้องไปทำกำแพงด้านหลังกัน โอเคค่ะ ตอนนี้นิวมีตังค์อยู่ 5,000 นะคะ เดี๋ยวนิวลองมาดูตรงนี้ว่ามันคืออะไรเนี่ย คือแบบคาใจมากว่าตรงนี้มันคืออะไร Bicycle Courier นะคะ ตรงนี้ ว้าวเราสามารถผลิตเครื่องจักรได้อีกอันหนึ่งนั่นเองนะคะ โอ้โห อลังการมากเลยค่ะ โอเค ตอนนี้เครื่องจักรคือมันแบบว่ามันมีหลายสายพานนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มมาทำกันเลยดีกว่าเนาะ ตอนนี้นะคะ โรงงานของนิวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะยูฮูเย้ ตอนนี้นะคะ ในด้านล่างนะคะ คือโรงงานนี้มันจะมีอยู่ด้วยกัน2ชั้นนั่นเอง โรงงานพิซซ่าของนิวนะคะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะ ชั้นแรกนะคะ ก็ตรงนี้นะคะปุ๊บ นี่ค่ะจะเห็นว่าเครื่องจักรนะคะ มีความใหญ่ขึ้นนั่นเอง ดูสิคะ ตรงนี้ โอ้โห อันแรกนะคะจะเป็นสีแดงนะ ส่วนอันนี้จะเป็นสีขาวเขียวนั่นเอง แต่ว่าการผลิตก็เหมือนกันนะคะ ก็จะมีก้อนแป้งออกมา แล้วก็ทำเป็นพิซซ่าเป็นแบนอย่างนี้นะคะ นวดแป้ง แล้วก็ใส่ซอสนะคะ แล้วก็ใส่ ชีสเข้าไปนะคะ อันนี้เป็นอเมริกันชีสนะคะ ส่วนนั้นเป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะ ชีสจะไม่เหมือนกันนะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เป็นเครื่องจักรอันที่3นั่นเอง เครื่องจักรนี้สูงมากนะคะ ก็จะเห็นว่าเครื่องจักรตัวที่3นะคะ มีความเรืองแสงนะ เห็นไหมนี่โห มีแสงออกมาด้วยนะคะ แต่ว่าการผลิตก็เหมือนกับเครื่องจักร2อันแรกเลย นี่ยูฮู ก็โรงงานของนิวเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวนิวจะพาไปทัวร์ข้างบนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวนิวขอไปเอาตังก่อนละกันนะโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ด้านบนของโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวนิวขอดูตรงนี้ก่อนแล้วกันว่ามันคืออะไรเอ่ย แต่ว่ามันจะมีชั้นบนขึ้นไปอีกนะ เดี๋ยวขอไปดูชั้นบนขึ้นไปอีกก่อนดีกว่านะคะ คือโรงงานตั้งแต่เล่นใน map โรงงานมานะนิวยอมรับเลยว่าใน map โรงงานของพิซซ่าเนี่ย เป็นอะไรที่ ยาวนานแล้วก็โรงงานใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะนิวได้มาสร้างอาวุธไว้อยู่2อันนะคะ อันนี้มีตังค์อยู่โอเคพอนะคะมาดูกัน นี่ค่ะเราก็ได้อาวุธมาเพิ่มนะคะอ๋อเป็นปืนนั่นเองนะคะ ปืน3กระบอกนะคะ ตอนนี้ตังค์ไม่พอนะคะ ก็ต้องอันนี้กันไปก่อนอ่ะโอเคค่ะ โรงงานก็ประมาณนี้นะคะ นอกจากนั้นก็จะเป็นส่วนต่อเติมเข้าไปอีกนะคะ โอเค เดี๋ยวนิวขอเอาอาวุธก่อนละกันนะ นี่ได้มาแล้ว เอา3กระบอกเลย เดี๋ยวเราจะมาทดลองยิงปืนกันนะคะ ว่ามันสามารถใช้ทำยังไงได้บ้าง เอากระบอกแรกก่อนเลยดีกว่า นี่เป็นปืนเลเซอร์นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดจะยิงก็ควบคุมทิศทางไปเรื่อยๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่านะคะ ไปเลยปุ๊บ โอเค เดี๋ยวเราลงไปชั้นล่างของโรงงานกันเลย นี่เรามีทางลัดด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็มันจะมีอาวุธอีกตรงที่หนึ่งนะคะ คือตรงนี้นั่นเองแทมนี่ค่ะ ก็อันแรกนะคะจะเป็นที่ เดี๋ยวขอเก็บปืนก่อนนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นที่นวดแป้งพิซซ่านะคะ เอาไว้ตีนั่นเองนะคะ อันที่สองก็จะเป็นปืนนะคะ เป็นปืนตัวนี้ อันที่สามก็เป็นปืนเช่นกัน อันที่สี่จะเป็น missile นะคะ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นโรลเลอร์เบลดนะคะ คล้ายๆที่ขี่ไปนั่นเองนะคะ แต่นิวชอบปืน missile มากเลยนะคะ กับไอ้ตัวนี้นะคะ นี่ แต่ว่าตอนนี้นิวลองเล่นมันบังคับยากนิดนึงนะโอเค เดี๋ยวเราลองออกไปข้างนอกนะคะ ไปสำรวจโรงงาน แล้วก็สถานที่ต่างๆกันดีกว่านะคะ ไปที่โรงงานเพื่อนๆกันเลยนะคะ นิวขออยากจะขี่ไอ้ตัวล้อระเบิดนะ แต่บอกว่าบังคับยากมากเลย เดี๋ยวเราลองขี่ไหม โอเค เดี๋ยวนิวขอตั้งหลักก่อนนะ พี่นิวฮะ เบาๆนะฮะ เหมียวช้ากลัวฮะ โอ้ไม่เป็นไรเหมียวช้าโอ้โห อยู่กับพี่นิวสักอย่างไปเลย ขี่ไปเลยนะคะปื๊ดเลี้ยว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 โอ้โห นั่นไง นั่นไงคะ อันนี้คือความไม่คล่องของการขี่ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ หลังจากขี่ไอตัวสเก็ตบอร์ดเมื่อกี้ไม่ได้เรื่องเลย อันนี้ก็คือโรงงานเพื่อนบ้านของเรานะ อยู่ข้างๆเราเลย เดี๋ยวขอเดินลงไปก่อนนะ ปึ๊บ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 โอ้ นี่ค่ะ ก็เป็นโรงงานเพื่อนบ้านของเรานะคะ สวยงามอลังการทีเดียว เดี๋ยวเราลองยิงปืน missile เข้าไปสิ นิวชอบเล่นแบบเกรียนๆนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนบอกว่านิวใจร้ายก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามันต้อง มันต้องเล่นอย่างนี้จริงๆอ่ะคือแบบเกรียนไปเรื่อยอ่ะ ทะลุได้ไหมทะลุไม่ได้นะคือตอนนี้เราไม่สามารถทำอะไรเขาได้นะคะเพราะว่าเขามีเกราะป้องกันนั่นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวลองไปโรงงานเพื่อนบ้านคนที่ยังไม่มี ประตูกับกำแพงดีกว่า เล่นแบบเกรียนๆนะคะขำๆนะน้องๆบางคนอาจจะแบบพี่นิวใจร้ายจังเลยไปฆ่าเขาทำไมอ่ะ คือแบบต้องเข้าใจนะแบบว่าพี่นิวชอบเล่นแบบเกรียนๆนะคะเพราะเกมนี้มันก็ มันเป็นแบบที่แบบมันมีอาวุธให้เราแบบว่าใช้ต่อสู้กับโรงงานอื่นๆนะคะก็ต้องใช้อาวุธให้คุ้มใช่ไหม พี่นิวไม่ได้ใจร้ายนะ ถ้าน้องๆคนไหนมาเล่นกับพี่นิวเนี่ยพี่นิวก็ฆ่าหมดละค่ะ <laughs> เราเล่นนะเราเล่น โอเคเนี่ยลองยิง missile ไป ปึ๊บ โอ้โหกระโดดหลบทันกระโดดหลบทัน อึ๊บ โอ้โหกระโดดหลบทันอีก เฮ้ยจะเก่งไปไหนเนี่ย อ่ะโอเคค่ะตอนนี้นิวก็กลับมาที่ฐานทัพของนิวนั่นเองนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนิวขอสำรวจตรงนี้ก่อนว่ามันคืออะไรเนี่ย ตรงนี้นะคะมันเหมือนให้เราเข้าไปได้ด้วยนะ เฮ้ยนี่มันแดน TDM นี่นา ถ้าเกิดน้องๆคนไหนดู Roblox บ่อยๆนะคะก็คงรู้จักเขานะคะแดน TDM เป็นเจ้าพ่อ Roblox เลยก็ว่าได้อุ้ยเดี๋ยวนะตอนนี้เราเข้ามาในถ้ำตรงนี้นะคะเฮ้ยมันสามารถเข้ามาได้ด้วยนะคะตรงนี้โอ้โหอ๋อมันเหมือนเป็นโรงงานมินิย่อยๆนะคะเป็นโรงงานของ แดนนั่นเองนะคะเดี๋ยวขอกดตรงหน่อยสิ อ๋อนี่ค่ะก็เหมือนเป็นโรงงานผลิตคล้ายๆเหมืองแร่นะคะของแดนนั่นเองนะคะอ๋อนี่ค่ะ คล้ายๆกันนะคะอ๋อโอเค คือในเกมโรงงานพิซซ่านะคะมันก็จะมีมินิเกมออกไปอีกนะคะโอเคคราวนี้นะคะนิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะก็เป็นแบบที่สนุกมากๆเลยนะคะทำให้เราเนี่ยมีโรงงานเป็นของตัวเองนะคะนั่นคือโรงงานพิซซ่านั่นเองยู โอเคค่ะวันนี้นิวต้องไปแล้วจริงๆนะคะก็มาเล่นกับพี่นิวได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้พี่นิวยังไม่ค่อยว่างเล่นกับพวกน้องๆเลยก็ครั้งหน้านะคะก็มีโอกาสก็ต้องมาเล่นกันเนาะโอเคค่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะยู เหมียวช้าสวัสดีด้วยสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย